อยากจะลงทุนหุ้นระยะยาวเนี่ยจะต้องรู้อะไรบ้าง เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่อยากจะเสียเวลาไปนั่งดูกราฟดูหุ้นทุกวันใช่ไหมเพราะว่าไม่มีเวลาต้องทำงาน ทีนี้เนี่ยการที่จะลงทุนหุ้นระยะยาวเนี่ยอาจจะเหมาะกับเรามากกว่า และการที่จะต้องถือหุ้นระยะยาวเนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างและต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ ข้อที่ 1 โมเดลของธุรกิจเนี่ยจะต้องน่าสนใจ อย่างแรกที่จะต้องดูสำหรับหุ้นระยะยาวเนี่ยก็คือว่าธุรกิจของหุ้นนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าหุ้นที่เราสนใจเนี่ยไปอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันที่สูง อย่างเช่นสายการบินอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นธุรกิจที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขาลงนะครับ อย่างเช่นพวกสินค้าที่เมื่อก่อนอาจจะเคยบูม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเลิกใช้กันไปแล้ว ธุรกิจแบบนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ไม่น่าสนใจนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะรู้ได้ไงว่าธุรกิจแบบไหนถึงจะน่าสนใจ จริงๆผมอยากจะบอกว่าการที่เราเลือกว่าธุรกิจแบบไหนไม่น่าสนใจ แล้วก็ตัดมันออกไปจาก list การลงทุนเนี่ยจะทำให้เราเลือกหุ้นได้มากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเลือกว่าโอ้โหธุรกิจแบบนี้น่าสนใจอย่างเงี้ยเราจะไปได้แค่10ตัว20ตัวก็พอใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราตัดว่าโอเคธุรกิจแบบนี้เราไม่สนใจ เราอาจจะคัดออกไปสัก50ตัว เหลืออีกตั้ง1,000ตัวอย่างเงี้ยให้ลงทุนโอ้โหมันแตกต่างกันเยอะมากเลยใช่ไหมครับข้อที่2สินค้าสามารถแข่งกับคู่แข่งได้ สิ่งที่สำคัญของการที่จะลงทุนหุ้นระยะยาวอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการที่สินค้าของบริษัทนั้นเนี่ยสามารถที่จะแข่งกับคู่แข่งได้ หรือว่ามีจุดเด่นที่สามารถดึงลูกค้าเข้ามาได้นะครับ อย่างเงี้ยจะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถกิน Market Share ในตลาดเพิ่มได้นะครับ หรือว่าสามารถที่จะดึงลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาได้อีก แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดเราไปลงทุนในหุ้นที่สินค้าของเขาเนี่ยไม่มีความแตกต่างกับคู่แข่งเลย ก็คือเหมือนกันหมดเลยอย่างเงี้ยสิ่งสุดท้ายที่เขาต้องไปแข่งกันก็คือราคาใช่ไหมครับก็มัวแต่ดั้มราคาว่าโอ้โหเดี๋ยวฉันให้ถูกกว่าเดี๋ยวฉันให้ถูกกว่าอย่างเงี้ยจะทำให้บริษัทเนี่ยขาดทุนได้ทำให้การถือระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่ ข้อที่ 3 รายได้และกำไรเนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับการทำธุรกิจเนี่ยรายได้และกำไรก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแทบจะที่สุดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดรายได้และกำไรของเขาเนี่ยมีการเติบโต มันจะทำให้ราคาของหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีการเติบโตเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับยิ่งถ้าเกิดรายได้หรือกำไรของบริษัทเนี่ยมีการเติบโตทุกไตรมาสหมายความว่าการบริหารงานหรือว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยไปในทางที่ดีและถูกทางนะครับถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจ ข้อที่ 4 บริษัทยังมีโอกาสในการเติบโตนะครับข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งอย่างเช่นกันเพราะว่าถ้าเกิดเราไปลงทุนในหุ้นที่เขามีการเติบโตจนเต็มแล้วเนี่ยหมายความว่ารายได้ของเขาเนี่ยอาจจะตันและทำรายได้เพิ่มได้ไม่มากและทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันขยับได้น้อยลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปลงทุนในหุ้นที่ยังมีการเติบโตได้อยู่หรือว่าไปลงทุนในหุ้นที่เป็นหน้าใหม่ที่สามารถกินส่วนแบ่งของตลาดได้เนี่ยมันจะทำให้ราคาของหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ลงทุนในหุ้นที่ยังมีโอกาสในการเติบโตในตลาดได้อีกนะครับสรุป 4 ข้อที่จะต้องรู้สำหรับการดูหุ้นระยะยาวนะครับก็คือ 1 โมเดลธุรกิจเนี่ยน่าสนใจไหม 2 สินค้าของเราเนี่ยสามารถแข่งกับคู่แข่งได้ไหม 3 คือบริษัทของเขาเนี่ยมีรายได้และกำไรไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่า และ 4 ก็คือบริษัทยังสามารถที่จะเติบโตต่อไปได้อีกไหมสำหรับใครที่สนใจเรียนคอร์สหุ้นทำกำไรในตลาดอเมริกานะครับ สามารถที่จะ inbox เข้ามาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ผมจะส่งข้อมูลการเรียนตอบกลับไปนะครับ และก็เช่นเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow ใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ